อ่าสวัสดีครับ มาเจอกันเหมือนเดิมนะกับพี่ปั้น smartmathpro นะครับ เป็น podcast อี พี สอง เกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ก็น่าจะเป็นประเด็นที่หลายคนเนี่ยสงสัยกันว่าเออพี่มันมีเทคนิคไหมทำยังไงที่แบบเวลาเราฝึกอะไรแล้วทำได้อย่างต่อเนื่องไม่ทำทำหยุดหยุดซึ่งพี่ว่าคีย์ของความสำเร็จไม่ว่าจะทุกเรื่องเลยนะคือความต่อเนื่องเนาะมันไม่ใช่การฝึกอย่างแบบบ้าคลั่งแบบ หากของคือคือฝึกอย่างบ้าคลั่งมันก็ดีแหละแต่ปัญหาคือบางคนฝึกอย่างบ้าคลั่งได้ไม่นานสมมติทำโจทย์แบบสักห้าร้อยข้อเนี่ย มันจะมีคนอยู่หลายประเภทสมมติประเภทแรกคือทำวันละห้าสิบข้อสิบวัน ถามว่าได้ผลไหมก็ได้ผลแหละมึงทำตั้งวันละห้าสิบข้อแต่กับอีกคนนึงทำวันละห้าข้อถึงสิบข้อสมมติทำวันละห้าข้อร้อยวันกับทำวันละสิบข้อห้าสิบวันอย่างเงี้ยพี่ว่าแบบเนี้ยดีกว่า คือการที่เราจะฝึกอะไรให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันต้องใช้ความพยายามประมาณนึง ให้ ต่อเนื่องคือมันจะไม่ใช่ทำแป๊บๆแล้วหยุดอะ และก็ต้องไม่หนักเกินไปด้วยนะคือพี่มองว่าทำหนักทำได้ไหมได้แต่ปัญหาคือเราทำได้ไม่ต่อเนื่องแต่ดีสุดก็คือทำหนักมากๆแล้วทำต่อเนื่องอะแต่ว่าประเด็นคือไหวหรือเปล่า คือพี่รู้สึกว่าถ้าเราจะ ทำให้หนักมันต้องหนักในเลเวลที่ฉันทำเท่านี้ ได้อีกนานแสนนานไม่ใช่ฉันทำเท่านี้ สามวันแล้วแม่งหมดแรงแล้วหมดสภาพแล้วมันไม่ใช่อ่ะพี่ว่าคีย์คือตรงนี้ด้วยเนาะก็ มาทีละข้อแล้วกันนะวันนี้จะมาเหมือนชวนคุยเนาะข้อแรกก็จะเป็น เริ่มให้ง่าย พี่จะมองอย่างนี้เลยเริ่มให้ง่ายคืออย่าไปลีลาเยอะบางทีสมมติจะอ่านหนังสืออย่างเงี้ยบางคนบอกพี่ปั้นดินสอมันยังไม่แหลมเลยขอเหลาให้มันแหลมๆก่อน โต๊ะมันยังไม่เรียบร้อยเลยกระดาษมันยังไม่พร้อมหนังสือ คือบางทีแบบ พี่ว่าถ้าจะเริ่มนะคือเริ่มเลยโต๊ะมันจะรกๆในดินสอจะไม่แหลมก็เขียนมันทั้งทู่ๆนั่นแหละหรืออีกประเภทนึงคือถ้าเกิดว่า อยากจะให้มันโฟล์ง่ายเนี่ยคือพยายามจัดโต๊ะไว้ก่อนเออนี่นอกเรื่องนิดนึงเนาะพยายามให้โต๊ะอ่านหนังสือตัวเองเนี่ยค่อนข้างเป็นระเบียบหน่อยอะไรที่ไม่ใช้เนี่ยก็เก็บลงดินสอปากกาเนี่ยดินสอก็เหลาให้แหลมๆไว้ปากกามันเหลาไม่ได้อยู่แล้วเนอะแท่งไหนหมึกหมดก็ทิ้งๆมันไปอะไรเงี้ย คือถ้าเกิดว่าโต๊ะเราเคลียร์มีไฟที่ส่องสว่างไปซื้อโคมไฟแหมหลอดเท่าไหร่เองโคมไฟโคมหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยอยู่ในช่วงนี้เนาะ คือถ้ามันพร้อมเนี่ยการอ่านหนังสือการเริ่มของเรามันจะง่ายขึ้นคือเริ่มง่ายๆอย่าไปลีลาเยอะบางคนแบบโอ้โหต้องจุดธูปเรียกความรู้มาก่อน <laughs> ขอองค์แม่ของการอ่านหนังสือมาประทับที่เราด้วยไม่ต้องอ่านเลยเริ่มไปเลยแล้วคือเริ่มให้ง่ายเนี่ยบางทีแบบบางคนคิดว่าพี่ปั้นมันต้องมี plan ไหมเออจริงๆมี plan ก็ดีแต่บางครั้งหลุด plan มั่งก็ได้ งงคำนี้ไหม เช่นแบบเรามี plan ว่าเราจะอ่านอังกฤษแต่บางทีอังกฤษเป็นวิชาที่เราเกลียดที่สุดอะพี่ว่าเราเริ่มอย่างเงี้ยก็ยากนะสมมติเราแบบเฮ้ยเราเกลียดอังกฤษแต่เราชอบชีวะสมมตินะเราก็เอาชีวะมาอ่านก่อนสิอ่านให้เครื่องมันติดก่อน เนื้อไหมคือเหมือนกับรถยนต์เงี้ยเวลาจะขับรถเอาไปสตาร์ทเราต้องจอดไว้แป๊บนึงก่อนให้เครื่องมันอุ่นก่อนมันถึงจะวิ่งได้ดีถูกไหมคนก็เหมือนกันบางทีก็ต้องจุดไฟตัวเองก่อน คือหาวิชาที่ชอบก่อนหรือบางทีชอบเลขทำเลขก่อน บางทีขี้เกียจทำโจทย์เอาของเก่ามาทวนหน่อยก็ได้ให้ไฟเริ่มติดคือเริ่มให้ง่ายแล้วน้องจะทำต่อได้เรื่อยๆเว้ยอันนี้สำคัญมากๆคือบางทีบางคนแบบลีลาเยอะแม่งไม่ได้เริ่มสักทีสุดท้ายไม่ได้อ่านน่ะคือต้องเริ่มให้ง่ายอ่านไปได้เลยหรืออย่างพี่เนี่ยนะแบบ สมมติจะกลับบ้านอ่านหนังสือใช่ไหมพี่ใช้วิธีการจุดติดตัวเองด้วยการท่องศัพท์เว้ยอย่างอังกฤษเนี่ยพี่รู้สึกว่าถ้าให้มานั่งคือคือพี่ไม่ได้ชอบวิชาอังกฤษนะแต่ว่าแบบให้มานั่งแบบทำโจทย์นั่งเช็ค error อะไรเงี้ยคือพี่รู้สึกว่าแม่งทรมานมากเลยว่ะพี่ชอบท่องศัพท์สุดเพราะพี่รู้สึกว่าในบรรดาการอ่านอังกฤษทั้งหมดท่องศัพท์คืออะไรที่ทรมานน้อยสุดอยู่แล้วพี่จะมีกระดาษแผ่นประมาณเท่า Post-it อะเนาะแล้วก็จะเขียนคำศัพท์เอาไว้แผ่นหนึ่งสัก สามถึงเจ็ดคำเอาที่แบบอยากรู้ว่าเขียนคำศัพท์ไว้ข้างซ้ายคำแปลไว้ข้างขวาแล้วก็พับ แล้วคือพอเวลาขึ้นรถเมล์กำลังจะกลับบ้านเนี่ยก็จะตั้งเป้ากับตัวเองว่าก่อนถึงบ้านต้องท่องให้ได้ Post-it นี้ซึ่งแบบเอาจริงนั่งรถมาบางทีเพื่อนก็เมานู่นนี่นั่นแต่เรามีเป้าหมายว่าเราต้องท่องทุกวันให้มันได้ก็ไม่กี่นาทีเองก็ท่องซ้ายท่องขวาให้มันได้ปุ๊บโอเคพอจำได้แล้วช่างมัน แล้วเราก็ค่อยเมากับเพื่อนต่อมันเป็นการจุดไฟที่ดีมากอันนึงนะแล้วเรื่องท่องแล้วลืมนี่ไม่ต้องซีเรียสคือยังไงคนเรามันมีท่องมีลืมอยู่แล้ว เราท่องแล้วลืมก็ท่องใหม่แค่นั้นเองพี่ก็ท่องมันทุกวันมันเป็นการจุดไฟประมาณนึงเลยนะพอถึงบ้านปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้รับการอุ่นเครื่องตั้งแต่บนรถเมล์แล้วอะพอถึงบ้านคือมาหนังสืออยู่ไหนพร้อมซัดเลย ซึ่งถ้าเกิดมาถึงพี่ตั้งเป้าว่าวันนี้จะทำแกด สี่สิบข้อแรกโอ้โหบางทีมันแค่แค่คิดว่าจะเริ่มทำอ่ะก็ท้อแล้วอ่ะเข้าใจป่ะ เหมือนแบบสมมติจะยกเวทอย่างเงี้ยอย่างพี่พี่จะชอบออกกำลังกายยกเวทเนี่ยนะถ้าเกิดคิดว่าเดี๋ยววันนี้นะจะยกท่านี้ ยี่สิบโลห้าสิบครั้งอะไรเงี้ย เชื่อป่ะมันจะท้อแท้ใจเว้ยพี่จะชอบหลอกตัวเองว่า มาเดี๋ยวจะมาเล่นฟิตเนสกูขอเล่นแค่สองท่าพอสองท่าพอแล้วมันเหมือนมันจะแบบบังคับตัวเองให้ไปที่ฟิตเนสได้แล้วก็เริ่มเล่นได้แต่พอถึงเล่นจริงๆมันก็ไม่ใช่สองท่าไงหรือแบบวันนี้อยากจะเดินหรือวิ่งออกกำลังกายก็จะแบบไม่นั่งคิดว่าวันนี้ฉันจะวิ่งห้าโล ไม่บอกตัวเองว่าอะไรรู้ป่ะขอกูไปเดินพอ เดินเท่าไหร่ก็ได้เดินสักสองสามรอบก็ยังดีแล้วพอได้ไปเดินปุ๊บมันก็จะเริ่มแบบเครื่องติดอะแบบเฮ้ย เออว่ะแม่ง มันรู้สึก feel good อะที่เราได้เริ่มได้เริ่มลุยอะมันก็จะแบบไปต่อเลยเนาะสรุปข้อแรกคือเริ่มให้ง่ายหลอกตัวเองว่าเออเราอ่านนิดหน่อยก็พอแต่บางทีหลอกตัวเองบ่อยๆมันอาจจะใช้ไม่ได้เอาเป็นว่าแบบเดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยวิชาที่ง่ายที่สุดให้เครื่องติดก่อนเหมือนยังยกเวทเงี้ย เราก็จะแบบบอกตัวเองยกท่าสองท่าพอเครื่องติดก็ยกต่อเครื่องไม่ติดก็สองท่าแล้วกลับเลยบอกตัวเองอย่างนี้ ซึ่งจริงๆพอยกไปยกมาก็เครื่องติดนะ คือถ้าเกิดเราเริ่มให้ง่ายมันจะไม่ค่อยลีลาเออง่ายๆเลยเนาะเหมือนเวลากินอย่างนี้เหมือนกันบางทีแบบฉันจะลดความอ้วนไม่เอาแล้วเปิดตู้เย็นปุ๊บกินน้ำส้มไปสองอึก อร่อยจังวะยาวเลยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเครื่องติด พอเราเริ่มให้ง่ายแล้วเครื่องมันจะเริ่มติดโอเคไหมนี่คือข้อแรกเนาะสำหรับมุมพี่เนาะ แล้วก็เทคนิคที่สอง บอกตัวเองบ่อยๆเนาะทำนิดนึงดีกว่าไม่ได้ทำ เอาจริงมันแอบคล้ายๆข้อแรกเลยคือบางทีแบบโอ้ยไม่ไหวแล้วขี้เกียจจังเลยวันนี้โอ้ยถ้าต้องอ่านหนังสือชั่วโมงนึงไม่ได้อ่านแน่เลยสุดท้ายเราไม่ได้เริ่มเว้ยเราก็บอกตัวเองว่าขอกูอ่านสามหน้าพอแล้วสุดท้ายต่อให้น้องอ่านแค่สามหน้าก็ไม่ได้ผิดเพราะทำน้อยดีกว่าไม่ได้ทำโอเคยอมรับทำมากดีกว่าทำน้อยแต่ทำน้อยมันก็ดีกว่าไม่ทำปะ แล้วคือเวลาเรากลับมาอ่านหนังสือเงี้ยถ้าเกิดเราอ่านอ่านหยุดหยุดมันจะเป็นเหมือนแบบ feel เหมือนยก weight แล้วไปนั่งพักอ่ะพอนั่งพักปุ๊บตัวมันจะเริ่มหนืดหนืดเหนียวเหนียวแล้วมันจะไม่อยากยกแล้วอ่ะ อ่านหนังสือก็เป็นมันเหมือนเราเข็นรถเว้ยพอเข็นปุ๊บแล้วหยุดเข็นแล้วไปเข็นต่อถามว่าเข็นได้ไหมได้ แต่มันเหนื่อยกว่าจริงปะ มันเหนื่อยกว่าการเข็นไปเรื่อยๆอ่ะวันนี้เหมือนน้องเข็นรถเว้ยแต่ว่าแบบถ้ามันจะแบบรถจะหยุดแล้วอะอย่าปล่อยให้มันหยุด ให้มันไหลแบบช้าๆก็ยังดีเราอาจจะไม่ได้เข็นเร็วแต่เราจะไม่หยุดพี่ถึงบอกว่าพยายามอ่านหนังสือให้ได้ทุกวันไม่ว่าอ่านมากอ่านน้อยเนี่ยอยากให้อ่านได้ทุกวันเพราะว่าพอเราเริ่มหยุดเนี่ยมันจะเริ่มแบบ หมดแรงอ่ะมันจะเริ่มขี้เกียจอ่ะ ไฟมอดอ่ะอืมจริงทำนิดนึงดีกว่าไม่ได้ทำแล้วเนี่ยคือเทคนิคการทำต่อเนื่องสมมติวันนี้แบบอยากลดความอ้วนเราอาจจะออกกำลังกายไม่ได้อย่างหนักหน่วงเราแบบเอาวะกูลุกนั่งห้าทีก็ได้วะ กูซิทอัพสามทีก็ได้วะดีกว่าไม่ได้ทำอ่ะทำนิดนึงดีกว่าไม่ได้ทำแล้วพอเราทำเราจะแบบเอออย่างน้อยวันนี้กูก็ทำเว้ย มัน feel good อ่ะมันรู้สึกดีกับตัวเองอ่ะแบบเฮ้ยมีความสุขว่ะเฮ้ยเราไม่ได้ทิ้งความฝันตัวเองว่ะเนี่ยคือเทคนิคข้อที่สองเนาะอันนี้จะสั้นหน่อย ก็ลองไปใช้ดูเริ่มให้ง่ายคือข้อแรกข้อที่สองคือทำนิดนึง ดีกว่าไม่ได้ทำโอเคไหม แล้วก็ข้อที่สามเนี่ยคิดซะว่าเราเล่นเกม เหมือนไปเก็บเลเวลอะเวลาเล่นเกมทำไมเราเล่นได้นานเพราะเรารู้สึกว่าเราเห็นการพัฒนาตัวเองไงเราเห็นว่าเฮ้ยตัวละครเราอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ level up แล้วพอ level up เราจะ up stat นี้แล้วจะตีแรงขึ้นเราจะได้ item นี้อะไรเงี้ย พอเราคิดว่าแบบ มันเหมือนเล่นเกมอะ มันจะรู้สึกว่าเออเรากำลังเอาชนะอะไรบางอย่างเว้ยมันจะสนุกพอสนุกปุ๊บเราก็จะทำได้ยาวๆมันคืออีกหนึ่งเทคนิคที่ทำให้เราทำได้อย่างต่อเนื่องนะ เช่นแบบทำเลขเงี้ยคิดว่าเออกูไปเล่นเกมเว้ยวันนี้เหมือนเป็นป้าย checklist กูต้องทำให้ได้เจ็ดข้ออ่ะทำไปได้เจ็ดข้อพอทำครบเสร็จโอ้โหเฮ้ยเหมือนเราเก่งขึ้นอ่ะ คือพี่ว่าพลังใจที่ดีที่สุดนะคือยอมรับว่าการมีคนบิ้วบอกเฮ้ยอ่านหนังสือสิขยันสิความฝันมันสำคัญนะอะไรเงี้ยเออมันก็บิ้วได้ประมาณนึงแต่พี่ว่าสิ่งที่ทำให้เรา แบบเดินได้อย่างต่อเนื่องจริงๆอ่ะมันคือการที่เห็นตัวเองพัฒนา พอเราเห็นตัวเองพัฒนาเห็นตัวเองแบบเก่งขึ้นทุกๆวันเก่งนิดเก่งหน่อยก็ยังดีเว้ยพอเราเห็นตัวเองเก่งขึ้นมันจะแบบเออเราใกล้ความฝันขึ้นแล้วมันจะมีแรงเดินอ่ะ เพราะฉะนั้นคิดซะว่าเหมือนเล่นเกมอย่างเลขเนี้ยข้อไหนถ้ามันทำได้ทำถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้อ่านเฉลย ถ้ามันยากอ่านเฉลยเลยถ้าอ่านเฉลยไม่เข้าใจเปลี่ยนข้อเพราะเดี๋ยวมันจะเป็น monster ที่ยากเกินไปนึกภาพเหมือนเล่นเกมเลยลูกเราควรจะตี monster ที่มันเลเวลพอๆกับเราถ้ามันแบบเลเวลสูงเกินไปเราสู้ยากก็ถอยกลับมามันควรจะสู้ใน monster ที่แบบเราสู้แล้วสนุกประมาณนึงแต่ถ้าเกิด monster ตัวไหนเราตีทีเดียวตายปุ๊บ ตีไปห้าสิบตายเลยเลือดแม่งสามสิบอย่างเงี้ยไม่หนุกมันควรจะเลือดสัก สามสี่ร้อยตีปุ๊บห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบโอ้ยมันตีเรากลับมาก็เจ็บเจ็บจี๊ดจี๊ดแล้วก็ตีมันกลับปุ๊บอ่าตายละได้เลเวลนึกออกไหมคือควรจะสู้กับ monster ที่มันแบบเลเวลสูสีกับเราแล้วมันจะสนุกอ่ะแล้วจะทำได้ยาวๆนะมันจะเห็นการพัฒนาแหละซึ่งมันลิงก์กันหมดสี่ข้อนะ เริ่มให้ง่ายข้อแรกเนาะพอเริ่มง่ายปุ๊บมันจะแบบเฮ้ยเราได้ทำต่อเนื่องอันที่สองคือทำนิดนึงดีกว่าไม่ได้ทำ พอทำไปทำมามันก็จะเริ่มสนุกเหมือนเล่นเกมถูกไหมอ่าข้อที่สามก็คิดซะว่าเล่นเกม สนุกก็จะทำได้ยาวๆอันนี้พี่ใช้เทคนิคนี้จริงๆทุกทุกครั้งเลยคิดซะว่าเหมือนเราเล่นเกมหรือกำลังไปทำ quest ทำ checklist อะไรบางอย่างเนาะ แล้วมันก็จะได้ผลเออมันจะทำได้อย่างต่อเนื่อง อันนี้ส่วนตัวนะ เออแต่ต้องออกตัวก่อนพี่ก็ไม่ใช่นักทำต่อเนื่องอย่างทีมชาตินะเว้ยคือแบบขี้เกียจเป็นเว้ยอู้เป็นแต่ว่าบางเรื่องที่แบบเรารู้สึกว่าเราทำต่อเนื่องได้พี่ก็พยายามจะมาย่อยเป็น podcast นะทุกวันนี้พี่ไม่ใช่แบบ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดไม่ใช่อย่างน้อยๆลดความอ้วนเนี่ยก็ไม่สำเร็จแล้วแต่ว่าออกกำลังกายต่อเนื่องเฮ้ยเราก็ทำได้เพราะเราชอบไงแต่เรามีปัญหาเรื่องกิน <laughs> เราหยุดกินไม่ได้ <coughs> อะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งแบบพี่เชื่อว่าทุกเรื่องอะถ้าเกิดเราตั้งใจว่ามันเป็นสิ่งสำคัญกับชีวิต นะลองใช้เทคนิคนี้จะได้เลย และมีข้อที่สี่ด้วยเออนี่นอกเรื่องไปอีกแล้วเนาะเมื่อกี้ก็คือจะบอกว่าพี่ไม่ได้เป็นขั้นเทพแต่ว่าก็พยายามเอาเทคนิคทั้งหลายที่ ตัวเองเคยทำอะไรแล้วทำอย่างต่อเนื่องจนสำเร็จเนี่ยก็มาแชร์ให้น้องๆเนาะและข้อที่สี่อันนี้ก็เป็นอีกขุมพลังเชื้อเพลิงหนึ่งเหมือนกันเนาะคือเรื่องของการคิดถึงผลลัพธ์อ่ะทวนสี่ข้ออีกครั้งหนึ่งข้อแรกเริ่มให้ง่ายข้อที่สองทำนิดนึงดีกว่าไม่ได้ทำข้อที่สามคือคิดซะว่าเล่นเกมข้อที่สี่คือคิดถึงผลลัพธ์ พอคิดถึงผลลัพธ์คืออะไร ผลลัพธ์คือไอ้ที่เราทำตรงเนี้ยเราทำเพื่ออะไรวะ เราทำเพื่ออะไรวะพี่เคยพี่เคยเห็นคนขับแท็กซี่เนาะเขาติดรูปลูกตัวเองไว้ที่พวงมาลัยรถ แปะเป็นแบบรูปรูปลูกเล็กๆอ่ะขนาดประมาณหนึ่งนิ้วเนี่ยแปะตรงพวงมาลัยเลยแล้วพอเขาเลี้ยวขับไปก็จะเห็นรูปลูกตัวเองตลอดเลยอ่ะพี่ก็ถามโอ้โหนี่พี่ติดรูปลูกตัวเองงี้เลยเหรอตอนแรกก็ถามก่อนอุ้ยเด็กใครอ่ะเด็กคนไหนอะครับนี่น่ารักจังเลยอะไรเงี้ยรูปเด็กที่ไหนอะไรเงี้ยเขาก็บอกลูกเขาเอง เนี่ยเป็นผลลัพธ์ที่เขาต้องการคือเขารู้สึกว่าเขาอยากจะทำงานทุกวันอยากจะตั้งใจดูแลผู้โดยสารเพื่อลูกคนนี้ เนี่ยมันคือผลลัพธ์นึกออกไหมคิดถึงผลลัพธ์หรือแบบบางทีถ้าเราจะออกกำลังกาย มันต้องแบบดูรูปคนหุ่นดีๆเยอะๆอะ สมมุติบอกเฮ้ยสมมติน้องเป็นผู้หญิงเนาะอยากจะหุ่นดีๆอ่ะไปปริ้นรูปดาราใส่บิกินี่แล้วชอบหุ่นแบบเนี้ยอ่ะอย่างผู้ชายก็เฮ้ยอยากจะหุ่นดีๆไปปริ้นรูปผู้ชายล่ำๆมา <laughs> มันจะดูน่ากลัวนิดนึงอย่าปริ้นเยอะมากลูกเก็บไว้ดูเองเฮ้ยอย่างพี่มีนะพี่แบบช่วงไหนออกกำลังกายนี่พี่ก็พยายามตามเพจตาม ไอ จี ของพวกแบบพวกออกกำลังกายอ่ะพอตามเยอะๆมันจะแบบ มันจะนึกถึงผลลัพธ์ตลอดเวลามันทำให้เราแบบมีแรงจะทำสิ่งนั้นถ้าสำหรับการอ่านหนังสือเขียนตัวโตๆเลยแปะฝาบ้านเลยสอบติดแล้วได้อะไร เขียนไปเลย สอบไม่ติดเสียอะไรเขียนไปเลยสอบติดได้อะไรเนี่ยก็ดีอย่างหนึ่งแล้วแต่สอบไม่ติดเสียอะไรอันนี้จะยิ่งมีพลังยิ่งกว่าเดิมเขียนไปเลยเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรจะดีมากอย่าอย่าแค่คิดในหัวเนาะจริงๆเขียนไปด้วยเนาะแล้วก็หยิบมาดูบ่อยๆนึกถึงผลลัพธ์ว่าถ้าเราทำสิ่งนี้สำเร็จเราได้อะไรมาบ้างเช่นแบบเฮ้ยถ้าฉันทำเลขตรงเนี้ยทำ ถ้าฉันท่องศัพท์ตรงนี้ถ้าฉันทำเลขตรงนี้เฮ้ยฉันเก่งขึ้นคะแนนฉันจะเป็นเท่าไหร่คะแนนดีเหรอคะแนนดีแล้วสอบติดนี่อ๋อโอเคพอเราลิงก์ถึงผลลัพธ์ได้ เราจะแบบมีแรงลงมือทำต่อเนื่อง เนาะต้องนึกถึงผลลัพธ์ออกกำลังกายเดี๋ยวแล้วแต่เหมือนแบบอย่างขับรถไปเที่ยวอย่างเงี้ยโอ้ยขับรถมันก็เหนื่อยนะมันไม่ใช่ทุกคนที่ชอบขับรถจริงไหมแต่เรานึกถึงว่าเฮ้ยปลายทางคือแบบวิวมันสวยมากเลยนะเว้ยที่พักมันน่าพักมากเลยมันทำให้การขับรถของเราไม่เหนื่อยเท่าที่เท่าที่ควรอ่ะมันจะแบบมีแรงขับไปเรื่อยๆนึกออกไหม เพราะนึกถึงผลลัพธ์ไงว่าไอ้ปลายทางที่เราทำตรงนี้เราทำไปเพื่ออะไร มันก็คือสิ่งที่จะฉุดดึงกระชากลากถูให้น้องไปถึงเส้นชัยแล้วก็ทำได้อย่างต่อเนื่อง ก็ น่าจะประมาณนี้นะ แหละ ลองไปทำดูนะ อยากให้น้องๆ ได้ลองทำอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนาะ ก็นึกถึงแบบเฮ้ยถ้าเราเก่งขึ้นนะอุ้ยมันจะทำโจทย์ง่ายขึ้นอย่างสมมติทำเลขนะ ถ้าเราเก็บเนื้อหาหมดนะ เราก็จะคล่องขึ้น พอทำโจทย์ก็จะทำง่ายขึ้น ยิ่งทำง่ายขึ้นก็จะยิ่งแบบทำแล้วสนุกอ่ะนึกออกไหมพอเก่งพอเราเก่งวิชาไหนเราทำวิชานั้นจะสนุกจริงปะ เอาจริงความชอบไม่ชอบนะ พี่ว่ามันอาจจะเป็นแค่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายถ้าเราเก่งสิ่งไหนเราจะชอบสิ่งนั้นเองเชื่อปะ พี่มั่นใจมากทุกคนที่ชอบเลขจะต้องเก่งเลข ทุกคนที่ชอบชีวะก็มักจะเก่งชีวะ คือพอเราเก่งวิชานั้นเราเข้าใจของความเป็นวิชานั้นอะเราเข้าใจ nature ในสิ่งนั้นอะเราก็จะสนุกเอง จริงนะทุกเรื่องเลย พี่ว่าแบบสุดท้ายพอเราทำนึกถึงผลลัพธ์พอเราทำได้ปุ๊บมันจะยิ่งส่งต่อเขาเรียกว่าเป็น loop เป็น loop ของความสำเร็จเนาะแบบสมมติเราทำสิ่งนี้ทำเลขใช่ป่ะตอนแรกเรายังไม่ค่อยเก่งหรอกพอเราเริ่มจำเนื้อหาได้เฮ้ยเริ่มมีกำลังใจเว้ยพอทำโจทย์เองเฮ้ยเริ่มพอทำได้นิดหน่อยแล้วอะพอทำได้มันเริ่มมีความสุขไงมันก็อยากกลับมาอ่านวันต่อมาจะอ่านเลขก็เฮ้ยเรานึกถึงความฟินเมื่อวานที่เราทำโจทย์ได้เว้ยวันนี้เราขอทำต่อแล้วยิ่งพอน้องสะสมความสำเร็จไปเรื่อยยิ่งเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นผลลัพธ์น้องดีขึ้นน้องก็จะทำแล้วสนุกขึ้นพอทำแล้วสนุกขึ้นก็จะมีแรงอ่านหนังสือมากขึ้นพออ่านหนังสือมากขึ้นก็จะยิ่งเก่งขึ้นเก่งขึ้นก็ยิ่งมีแรงอ่านยิ่งอ่านยิ่งมีความสุขเข้าใจว่ามันจะเป็นลูปเลยแต่ว่าช่วงแรกๆต้องดึงให้ตัวเองเข้าลูปนี้ก่อนพอตอนแรกทำไม่ได้โอ้ยยากมือท้อไม่หนุกเลยอ่ะค่อยๆเก็บเนื้อหาพอเริ่มทำได้มันก็จะเริ่มสนุกเอง ฝากเอาไว้สี่ข้อทวนอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งเริ่มให้ง่าย เริ่มเลยอย่าลีลาทำนิดนึงดีกว่าไม่ได้ทำนี่คือข้อที่สองเนาะโอเคปะมันลิงก์ลิงก์กันสองข้อนี้เริ่มง่ายๆทำนิดนึงดีกว่าไม่ได้ทำมันก็คือไปด้วยกันเลยสองข้อนี้สามคือคิดซะว่าเล่นเกม อย่าเพิ่งไปคิดว่าเราอ่านหนังสือแล้วคิดซะว่าเล่นเกมมาสนุกสนุกขำๆมาทำ checkpoint ทำ checklist อะไรเงี้ยนึกออกปะเพื่อวิ่งให้ถึงเส้นชัยและข้อที่สี่นึกถึงผลลัพธ์ตลอดเราจะได้รู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไร เนาะคือ พี่ว่า how to do ไม่สำคัญเท่า why to do เรารู้ว่าเราทำไปทำไมทำไปเพื่ออะไรจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผลลัพธ์เรื่องของการทำแล้วสำเร็จอย่างเดียวเนาะเรานึกถึงแบบเฮ้ยพ่อแม่เราจะรู้สึกยังไงวะในวันที่เราทำได้อ่ะ พี่เราน้องเราจะเป็นยังไงญาติเราจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยป้าข้างบ้านด้วยก็ได้เอาเอาสินึกออกปะคือผลลัพธ์เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ดึงให้เรามีแรงในการอ่านหนังสือ ไปจบสี่ข้อลองดูนะเชียร์เชียร์เชียร์นะให้ไปลองใช้ดูก็จบไปแล้วนะครับอยากให้พี่พูดประเด็นไหนเรื่องไหนก็คอมเมนต์มาได้เนาะจบไปแล้วนะครับกับ podcast อี พี สอง เทคนิคการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เย้ บ๊ายบาย